สวัสดีครับ ก็จากเพจ 39 Custom นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับ SR 400 นะครับ ก็ทรง custom นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็คันนี้เป็นรถเวียนในไทยนะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับ โอเคครับผม ก็เบื้องต้นนะครับ ก็แต่งทรง custom มานะครับ แล้วก็เป็นอลูโตนะครับ อันนี้ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ โอเคครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ ตัวขอบนะครับเป็นอลูโตนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 17 นะครับ อันนี้ไม่ทราบสำนักเหมือนกันนะครับ ก็ยางหน้าเป็น Duro นะครับนี่ Duro ขอบ 17 ก็ดอกเหลือเยอะอยู่นะครับยางไม่แตกนะครับอันนี้ โอเค ก็ตัวดุมหน้าเป็นดุมดำนะครับ ครับผมก็ต่อไปก็เป็นบังโคลนหน้านะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ ตัวยางหุ้มโช้คแต่งนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแต่งงานไทยนะครับ โช้คหน้าไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เช็คแล้ว ต่อไปนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ ก็ แทบไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าว แล้วก็ตัวหูช้างเป็นหูช้างแต่งนะครับ หูช้างแต่งน่าจะเป็นงานไทยนะครับ โอเค ตัว ถ้วยไม้นะครับ มีรอยตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ไปมือเบรกมือคลัตช์ไม่หักนะครับ แฮนด์บาร์แต่งนะครับนี่ แฮนด์บาร์แต่ง ก็ ไมล์ขึ้นครบนะครับ แต่อันนี้จับทริปเสียนะครับ โอเค ไปมาดูฝาปิดน้ำมันเครื่องแต่งนะครับ แต่ตรงนี้เสียใช้ไม่ได้ละ มาดูชุดสีนะครับ ชุดสี ตัวนี้ก็มีรอยตามการใช้งานนะครับ แล้วก็ ข้างบนนี่เป็นรอย มันรอยน้ำมันนะครับ ฝาข้างนะครับ มาดูฝาข้าง โอเค แล้วก็ถังนะครับ ถัง ฝั่งนี้ก็มีรอยบุบตรงนี้นิดนึงนะครับ แทบ ถ้าไม่สังเกตก็แทบไม่เห็นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ คาบูนะครับ คาบูเป็นคาบูเบิกใหม่นะครับ น่าจะเป็นงานเทียบนะครับตัวนี้ อันนี้สั่งจากพี่ต่องมานะครับ พี่ต่องสุพรรณ ต่อไปเครื่องนะครับดูเครื่อง เครื่องเป็นตัวเลขเต็มนะครับตัวนี้เลขเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ ไม่ตอกไม่สวมนะครับก็ตัวเลขยังเป็นจุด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 ไข่ปลานะครับตัวนี้ โอเคมีจอกองจิ๋วนะครับ แล้วก็เครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้จะมีดัง ชุดบนหน่อยนะครับต้องไปลองตั้งวาล์วโซ่ราวลิ้นดูนะครับ โอเคก็ขายตามสภาพแต่ไม่ควันนะครับคันนี้ ท่อเป็น Supertrapp นะครับ คอท่อเดิมแล้วก็พักเท้าเป็นเกียร์โยงนะครับ โช้คแต่งเบิกใหม่นะครับอันนี้ ดูล้อหลังนะครับหลังก็เป็นอลูขอบ17เหมือนกันนะครับอันนี้ ยางหลังก็ Duro นะครับอันนี้ก็ดอกเหลือเยอะนะครับยางยังไม่แตก ไฟเลี้ยวหลังแต่งไฟท้ายแต่งนะครับบังโคลน อันนี้ย้ายบังโคลนนะครับ ก็เบาะแต่งนะครับเบาะตูดมด พักเท้าหลังมีครบนะครับสองข้างแล้วก็โซ่สเตอร์ก็ ใช้ได้อีกนานนะครับ เกียร์โยงแล้วก็ ตัวกรองเบนซินมีนะครับ โอเค โอเคครับผมก็ คันนี้นะครับก็ คันนี้ ดูเลขคอนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเลขคอเดิมยิงเลเซอร์นะครับ 1JR นะครับ 328 514นะครับอันนี้ พอเห็นกันไหมครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งรูปชัดๆให้ดูนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงกันนะครับ คันนี้ไม่มีแบตนะครับ ครับ ก็มาดูระบบไฟนะครับ ไฟผ่าหมากติดนะครับไฟหน้าติด ไฟสถานะติดครบนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ต่อไปไฟเลี้ยวขวานะครับ คันนี้แต่ไม่มีนะครับ ก็ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ โอเคมาฟังเสียงเครื่องนะครับ โอเคครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เพจ 39 Custom ได้นะครับ ก็คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับ ราคาเราๆเลยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ